สวัสดีครับ อยู่ผมน้องต้นน้ำ พัทลุง วัยรุ่นสร้างตัวทีวีครับ ก็วันนี้น้องต้นน้ำพามาดูคูโบต้า M5000 SU ครับ ก็คันนี้คนละคันครับกับที่ผมถ่ายที่ว่าปั่นนานครับผม คันนี้ก็ติดตั้งข้างหลังหางเป็นขนหญ้าครับผม เป็นกระบะขนหญ้าครับ เดี๋ยวให้ดูกระบะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อสลักครับผม นี่ครับ ดูครับการต่อ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ครับผม ครับ มีการต่อครับผม เป็นการต่อสลัก นี่น่าจะต่อสลักพวกใส่น็อตนะครับผม นี่ ใส่น็อต นี่ แล้วก็ใส่โซ่ด้วยครับผม กันร่วงครับ กันร่วงครับผม นี่โซ่ครับผม แขวนไว้ครับ สลักนี่ครับ แขวนไว้บนหลังคาครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดครับผมคันนี้ กระบะนี่ขนหญ้าเลยครับผม ขนได้สบายเลย เวลาเปิดท้ายก็เปิดได้ผม นี่สลักครับ สลักปิดเรียบร้อย นี่ครับ ก็นี่ภายในผม ก็ไม่ได้แตกต่างกับจากคลิปที่แล้วนะผม ภายในก็เหมือนกันนะผม แต่ว่าแค่เปลี่ยนไม่แตกต่างกระบะหลังบะขนหญ้าคันนี้ นู่นนายคนขับก็ตัดหญ้าตรงนู้นนะครับ โอ้ ถือว่าสุดยอดนะผม ใครมีรถไถอยากทำก็ทำได้ครับผม แต่ว่าต้องซื้อกระบะด้วยนะครับผม หรือไม่ก็หาอะไรสักอย่างนะครับผม ของศูนย์คูโบต้าน่าจะใช่ครับผม นี่ โห รุ่นใหญ่มากผม ดูล้อ ล้อหน้าครับ ยังใหญ่เลยครับผม ดู ล้อใหญ่มาก นี่ท่อออกข้าง นี่ออกนี้เลยครับ นี่เครื่อง นี่คูโบต้า M5000 SU ครับ นี่ อันนี้น่าเป็นเกียร์ น่าจะเป็น คันนี้น่าเป็นสองเพลาหรือเปล่าคันนี้ น่าจะใช่ครับผม มันจะมีรถไถสองเพลาด้วยนะ โอเคครับผม จบคลิปตอนนี้นะ ก็มาดูเล่นเล่นนะครับผม ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ ก็กดไลค์แชร์ติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีก็สวัสดีครับ